ข่าวดีสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบในงานศิลปะ
กองทัพบกขอเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ชิงโล่รางวัลและทุนการศึกษากว่าสองแสนบาท
สองแสนบาทสำหรับน้องๆมัธยมศึกษาตอนต้น
หรือน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าที่สนใจนะคะ สามารถส่งภาพวาดที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจ หรือคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีความสำคัญต่อน้องๆ ในชุมชนหรือในพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ค่ะ
สามารถดูกติกาและศึกษารายละเอียด รวมถึงสมัครได้ในช่องทางออนไลน์ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สร้างศิลป์หกแปด ดอท คอม และสามารถส่งผลงานผ่านไปรษณีย์ไทยใกล้บ้าน
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ น้องๆ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
เพจ เฟซบุ๊ก ประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินและถิ่นไทย
ศิลปะสร้างสรรค์
มาร่วมกันสร้างศิลป์แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ